เพื่อนๆ วันนี้เดี๋ยวพามาดูน้อง น้องโอดิเซีย โอดิเซีย อันนี้คือเราตัดดอกน้องทิ้งแล้วเสียดายมากอยู่ค่ะ แต่ก็เพื่อจะเอากิ่งก้านเนาะ เอาฟอร์มเนาะ ดูสิคะเพื่อนๆ เพื่อนๆดูสิ คือน้องถึกทน ต้องยกให้เขานะคะเพื่อนๆ ดูสิ กำลังแตกยอด ดูดูเพื่อนๆดู ดูสิคะ เนี่ยกำลังแตกค่ะเพื่อนๆ เสียดายเนาะวันนั้นไม่ได้ถ่ายให้ดู คือเป็นสายพันธุ์ที่เราชอบมากเลี้ยงง่าย ไม่รู้จะเป็นไดแบ็กหรือเปล่า ตัดน้องวันนั้น ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอน้องฟอร์มโตๆก่อน ดู อีกหนึ่งสายพันธุ์ที่แบบอยากให้เลี้ยงเยอะๆกันเลยอะ่ะ ทนทานเลี้ยงง่าย อันนี้คือไม่ค่อยมีเวลามาดูนะคะ ฝากยายรดน้ำแล้วก็ไปทำงาน วันหยุดถึงได้กลับมาดู แต่ก็โอเคอยู่นะ ใบอาจจะแหว่งๆเพราะมีน้องหอยมากวนเนาะ ถ่ายหลังจากฝนตกนะคะเพื่อนๆ ดูความแตกยอด เอ้ย น่ารักมากเลยอะ่ะ เดี๋ยวหน้าหนาวค่อยมาดูกันใหม่เนาะ สวัสดีค่ะ